สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันที่น่าเบื่ออีกวันหนึ่งนะครับก็ ไม่รู้บิตคอยน์ก็ sideway อยู่ตรงเนี้ยเนาะเราก็ยังไม่ได้เห็นทิศทางที่ชัดเจนนะครับแต่ก็อย่างที่บอกทุกคลิปนะครับว่าโอกาสลงมากกว่าขึ้นเนาะทีเนี้ยถ้าเรามาสังเกตนะครับเช้าเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะให้ดูอะไรเนาะให้ดู pattern ละกันนะครับถ้าเรามาดู pattern เนี่ยมีโอกาสไหมครับที่มันจะเป็น head and shoulder อีกรอบหนึ่งนะครับถ้ามันปิดทะลุลงมาอย่างเงี้ยนะครับมีโอกาสที่กลายเป็น head and shoulder อีกรอบนะถ้าบิตคอยน์นะครับปิดทะลุ 29,600 อย่างเงี้ยลงมาอย่างนี้นะครับแท่งเต็มเนาะ เราก็จะเห็นอะไรครับเราก็จะเห็นว่ามันหลุดเส้น trend line เนาะ แล้วก็มีโอกาสที่จะอะไรครับมีโอกาสที่จะกลายเป็นขาลงเราต้องมาลุ้นกันนะครับว่าบิตคอยน์เนี่ยมันเลือกที่จะขึ้นก่อน แล้ว ตกลง นะครับ หรือว่าบิตคอยน์เนี่ย เลือกที่จะ ตกลงเลยตอนนี้นะครับสำหรับผมนะครับโอกาสเนี่ยเป็นไปได้2แบบอยู่แล้วเนาะง่ายๆแต่ว่าเพียงแต่ว่า เราทับมือเนี่ยเราจะสบายใจนะครับแล้วเราก็ไม่ต้องไปเครียดกับมันมากเนาะแล้วเราก็มารอซื้อในตรงล่างๆเพราะว่ายังไงสุดท้ายนะครับโอกาสที่ผมมองว่าปลายทางเนี่ยมันจะมาถึง 21,000 อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างสูงนะครับ ทีเนี้ยช่วงนี้นะครับถ้าเกิดไม่รู้จะทำอะไรเนาะมัน sideway ก็นั่งมอง pattern มันไปก็ได้ครับถ้าเกิดเมื่อไหร่มันเป็น pattern head and shoulder อย่างเงี้ยนะครับก็โอกาสตกสูงนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ไปช้อนซื้อ กันในราคาถูกๆแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับใครที่แบบเบื่อๆเนาะไม่รู้จะทำอะไรช่วงนี้มัน sideway อย่างนี้นะครับก็มาเรียนกับผมได้นะครับจะมีสอน basic นะครับแล้วก็สอน advance นะครับเป็นสอนกลุ่มเนาะเพราะว่าสอนเดี่ยวเนี่ยตารางจะค่อนข้างเต็มแล้วนะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็ add ไลน์ด้านล่างมาได้เลยนะครับคอร์ส basic เนี่ยจะสอนอยู่ที่ราคา 2,999 นะครับส่วนคอร์ส advance เนี่ยจะสอนอยู่ที่ราคา 3,999 นะครับก็ใครสนใจก็ทักไลน์ด้านล่างมาเลยนะครับช่วงนี้ว่างๆเราก็หาความรู้ใส่ตัวไว้เนาะมันก็ ดีกว่าไม่มีความรู้นะครับเวลาเราเทรดเนี่ยเราต้องมีความรู้นะ pattern อีกแบบหนึ่งนะครับที่ผมมองไว้ว่า มีโอกาสนะที่มันจะทำก็คือแบบนี้นะครับถ้าเรามาดูกันเนี่ย pattern อีกแบบหนึ่งที่ผมมองไว้ก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตกลงมาเนาะทีเนี้ยโอกาสที่มันจะตกต่อเนี่ยก็ค่อนข้างสูงกว่านะครับยังไงก็เพื่อนๆจับตามองช่วงนี้ไว้แล้วกันนะครับโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.